แป๊บนึงนะเธอเขาเปิดไมค์ก่อน
ขอ เย็ดทันไปแทน เปล่าเปล่าผมไม่ได้ว่านะผมคุยกับคนแถวนี้นะ ไหนเออมึงเมื่อเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะจะพูดภาษาไทยชัดอ่ะ
เมื่อไหร่กล้องกูจะได้เห็นน่ะ
มึงรอแป๊บดิ
ก็เร็วๆดิไอ้ที่ช้าแก
มึงมึงรีบ มึงรีบปะล่ะถ้าถ้ารีบไปว่ามึงไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาหรอเนี่ยมึงรอให้กูจบก่อน
เกี่ยวแกเกี่ยวอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรเนี่ยมึงรั่วปะเนี่ยโหมึงโคตรขายขำเลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้แทนที่กูจะหงุดหงิดหรือว่ากูจะหัวร้อนนี่กูขำชิบหายเลยมาเหยียดอะไรตลกชิบหายเลยเนี่ย
ไหมมึงพูดถึงตัวเองหรือเปล่า
มึงเล่นละครให้กูดูมันอ่ะ
ละครอะไรอะละครอะไรอะ
ไอ้เอ๋อไอ้เหี้ยรวยชิบหาย
มึงบอกกูเออแต่กูอะมึงอยากเห็นเกรดเฉลี่ยกูปะล่ะ บอกกูเออเนี่ย
กูอยากเห็นกูอยากเห็นเกตกูอยากเห็นโทรศัพท์ด้วย
เดี๋ยวกูส่ง กูส่งไปกูจะส่งไว้กูกูส่งไว้ดู
เอาไม่ไม่เปิดกล้องเอาใบมาดูดิ
ไม่มึงเขา
มึงไปจอรูปมันก็จบดิ
ทุกวันนี้เขามีแอปเนาะ
โอเค
เขาเขาทุกวันนี้เขามีแอปกันหมดแล้วเนาะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
มามาก็ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาเดี๋ยว
มึง มึง ไอ้เหี้ยอ๋อลืมไปโรงโรงเรียนมึงน่าจะแบบโรงเรียนวัดอะ อ๋อไม่ได้เรียนแล้ว
เออ เหยียดไปเลยน้องเหยียดไปเลยเหยียดไปเลย สู้ๆเหยียดไปเลยเหยียดไปเลย เหยียดไปเลยน้องเหยียดไปเลยเหยียดไปเลยเหยียดได้เต็มที่เลย
ผมเหยียดอยู่แล้วผมผมรอผมแป๊บ
เอาเร็วๆสิ
ขอเวลาห้านาทีรอเขาจบกันก่อน
โอ้ช้าแค่เหี้ย ช้าอีกแล้ว
เฮ้ยมึงรอไม่ได้เหรออ๋อ
ช้าอีกแล้วช้าอีกแล้วเออกูไม่ได้บอกว่ากูรอไม่ได้กูก็บอกช้าอีกแล้วมึงหลอนมันอ่ะ โอ้เอาแก
ก็มีหล่อนอยู่
มึงแกล้งบ้าอีกแล้ว อะไรน่ะ
โง่ โง่
ต่อครับ ต่อครับ รอดูใครรวยกว่ากันครับ
โง่ เฮ้ยทุกคนมึงเป็นพยานกูนะถ้าถ้ากูเปิดแล้วมันไม่เปิดมันหนีมันมัน
เร็วๆเร็วๆทักทีทักทีขอทักที
มันมันผลเลยนะ
ขอทักทีขอทักทีอะ
เอาเลยครับอยาก
มึงรอแป๊บนึงมันยังไม่จบเกมในในใกล้จบจากกี่ป้อมละ อะไรนะ ใกล้แล้วเหรอโอเค
เสร็จยัง
อยากเห็นหน้าทุกคนครับ
เจ็ดแม่มึงตีเพื่อนมึงก็ชุบดีโง่ เฮ้ยหลับปะเนี่ยมึงหลับปะเนี่ย
เมื่อไหร่มันก็ได้เนี่ย
มึงมันใกล้จบแล้วมึงทำใจรอเลยดิ
ช้าชิบหายสัตว์คนรวยไม้ก้านควยรั่วเลย อะไรนะมึงบอกอะไรนะอยู่อยู่นอกบ้าน
คุณ เออ
อ๋อคือมึงเอาคอมมาเล่นนอกบ้านเหรอ
โน้ตบุ๊ก คอมคอมไม่อยู่ในห้อง
<laughs> คนรวยใช้โน้ตบุ๊ก <laughs> เหี้ยขายขำว่ะโน้ตบุ๊กรุ่นอะไร
ไม่รู้รุ่นอ่ะแต่น่าน่าจะแรงกว่าคอมมึงอ่ะ
น่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเรียนเกรดสี่เดี๋ยวมึงไม่รู้รุ่น เฮ้ย เหลือเชื่อว่ะ
อันนี้ของขวัญวันเกิดเพื่อนเนาะเพื่อนกูซื้อให้เนาะ
ไม่มึงมึงเกรดมึงเกรดสี่จริงไหมน่ะ
อ๋อลืมไปสังคมบ้านมึง
มึงเกรดสี่จริงไหมน่ะมึงไม่มันมีรุ่นเขียนอยู่ ไหนมึงอ่านให้กูฟังสิอ่านให้ฟังสิอยากเห็นนะอยากอยากได้ยินอ่ะรุ่นอะไรเหรอ เอ้ยใบโง่ภาษาอังกฤษอีกโอ้ย
อยากรู้ว่าคอมใครสเปกเท่าไหร่
เอานึงดิไอ้สัตว์กูเล่นอยู่ไอ้โง่
Task Manager แล้วก็ไปที่ Performance แล้ว stream จอให้ดูเลยครับทั้งคู่เลยครับ
<laughs> ของผมกากกว่ามันพี่ผมมั่นใจของผมกากกว่ามันแน่นอน
ใครแรงกว่ากัน
จริงๆพี่มันรวยพี่โอ้
เรื่องนี้โน้ตบุ๊กเสียเปรียบครับผมเรื่องนี้
กูขอแค่วัดแค่โน้ตบุ๊กพอกูไม่ต้องวัดคอมหรอก
ครับพี่พี่เห็นไหมพี่ผมผมจนใช่ป่ะล่ะพี่ผมโรงเรียนผมโรงเรียนวัดไง
รอ รอรอดูอย่างเดียวครับผม ใครแรงกว่ากัน
โอ้ยใช่ครับเว้ยพูดก็ถูกอีกนะเนี่ยกูกูก็เพิ่งพูดก็ถูกอีกนะเนี่ย
มันขายขำไหมยังไม่เคยเจอใครขายขำเท่ามึงเลยวะ เหยียดใครเหยียดเขาไปทั่ว
เออ มึงตีเพื่อนกูเหรอชุบไปชุบไปชุบไป
กูได้เกรดสี่แต่เสลอมาเหยียดชาวบ้านเขาไปทั่วหลอนนะ
อย่าโคบไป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  เอ้ามีมีมีสมองแถมมีเงิน
นี่เหรอมีสมอง เฮ้ยไอ้ที่เหลือเชื่อว่ะ
กูขอถามมึงตรง
มีสมองว่ะ
ไม่กูขอถามมึงตรงๆนะเว้ยมึงมึงมึงยังเรียนอยู่ปะ
กูเรียนอยุทำไม
เรียนอยู่ทำไม แล้ว
และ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  เป็นไรอะติดอ่างไหมอะนายอะ
มันคนจริงๆก็คุยกับกู ก็มึงให้กูซื้อกลับมากินบ้าน
แล้วที่บอกว่าอะไรตังค์อยู่กับเมียเมียไม่ใช้เนี่ยมึงมีเมียด้วยเหรอนี่สันดานแบบมึงนี่มีเมียด้วย
เอาพี่ เอา
อุ้ยมีคนเขาเอาด้วยวะ
เขาชอบคนรวยไงมึงไม่เข้าใจเหรอวะไอ้เหี้ยมึงยังงงอีกเหรอ
เฮ้ย เขาชอบคนรวยว่ะ เออเออดีแล้วมึงได้ผู้หญิงเป็นนั่นเป็นเมียสูบแดกให้หมดอะแล้วมึงก็โง่ให้อีนั่นสูบจนมึงจนอะ
กลัวว่าจะไม่หมดดิกลัวว่าจะไม่หมดอะดิ
จ้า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 
ปัจจุบันเงินเฟ้อขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ
เออ
คนรวย
เฮ้ยคนรวยอะพี่รวยจัดอะ
อะไรนะครับ
รวยจัดอะพี่พี่ถามอะไรนะพี่พูดดิ
เมื่อกี้
ปีนี้เงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ อะไรนะขอขอขอชัดๆหน่อย
ปีนี้เงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับปีเนี้ย
แสงเกม ไม่รู้ครับพ่อพ่อรวยแม่แม่มีตังค์เหรอ่ะ
โอ๊ย
เห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นละ พี่ไม่เหมือนผมเลยอ่ะเย
เอ้า มึง้มึงมึงมึงไม่เคยเห็นแบบมีมีลูกเมื่อพร้อมเหรอ
ย มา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 เอ้ยเหี้ย ติดอ่างใส่กูเฉย
หรือว่า มึงทะลุถุงยางมาเกิดวะไอ้หนุ่ม
หลบไปรักไปรักษาลิ้นมาก่อนแปลมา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 อยู่งั้นอ่ะ
กูติดเหล็กไอ้กูติดเหล็กแล้วกูพูดไม่ชัดเนาะ
ควรมึงใช้ลวดดัดฟันเถอะทรงมึงอ่ะ อย่าใช้เลยไอ้เหล็กดัดฟันอะไรมึงน่ะลวดดีกว่าไอ้เหี้ยกูว่า เหยินมันจะเป็นจอบอยู่แล้วมึงอ่ะ
ฮะอะไรนะ
สิบกว่านาทีแล้วครับ
โอ้ยรวยอ่ะเฮ้ยรับไม่ได้ว่ะ หรืออาวีมึงบอกใกล้จบใกล้จบในชาติไหนมันใกล้จบเนี่ยกดใหม่แล้วมั้งน่ะ
กฎใหม่เฮียอะไรมึงลองกันดิมึงลองไม่เป็นเหรอวะ
โอ
ไอ้ไอ้ไหนใก้ล้จบยัง
ยปัญญาไม่มีโอ
ใกล้ใกล้มึงกี่นาทีนะ
้ <laughs> อาวีถามกี่นาทีจบมึงรั่วไหมเนี่ย <laughs> รั่วไหวอ่ะ
มึงโทรศัพท์มึงเล่นไหวด้วยเหรอ
อะไรกูบอกด่วนว่ากูเล่น
อ๋อโอเค
<laughs> รวยจัดอะอันนี้อันนี้พ่อแม่ทำงานอะไรหรอรวยขนาดนี้น่ะ
อย่ารู้ดีกว่าไอ้หนุ่ม
โอ้ยตรงนี้ขายยาลูกเป็นขี้ยาแน่นอนเลยเฮ้ย
ก็รู้ดีนี่หว่า
อุ้ยใช่เหรอเนี่ยโถเอ้ย
รอบกูปะ มึงไง
อยากได้ดาต้า
โอ้ช้าอีกแล้วช้าอีกแล้ว
เฮ้ยมึงรอดิ ไอ้ไหนไอ้เหลือกี่ป้อมแล้วไหน
ช้าอีกแล้ว
มึงรอเป็นเหรออ๋อลืมไป
ช้าอีกแล้ว คนแบบมึงมีเพื่อนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
มึงอะมีเพื่อนหรือเปล่ากูถามมึงตรงๆมึงมีเพื่อนปะ
เออมึงเรียนมึงเรียนนะวิไลอะไรนะขออีกที
วิศวะ
วิศวะ ส้นตีนเหรอไอ้เหี้ยวิศวะมีเป็นร้อยเป็นล้าน
วิศวะแหลม มึงอยู่ชลบุรีมึงก็ต้องรู้จักดิว่าโรงเรียนนี้มันไปแข่งกับอีบ่อย
ไอ้ควายมึงบอกวิศวะเฉยๆข้างๆกูมันก็มีวิศวะ
มีข้างๆข้างไหนมึงอยู่ตรงไหนวะมึงอยู่อีเทคตรงไหนวะวิศวะ
ควาย แล้วแถวกูมันก็มีวิศวะมึงโง่ป่ะเนี่ย
ตรงไหน ตรงตรงไหนแถวแถวอีเทคอะ
มึงก็หาดูสิครับมันมีหมดแหละ
มึง มึงมึงอยู่มึงอยู่อีเทคไม่ใช่ไงมึงบอกกูดี
เป็นไรอ่ะ
ไอ้โต้มันบอกว่าอีมันอยู่แถวอีเทคใช่ไหมมันบอกว่ามีวิศวะ
วิ
ไอ้เชี่ย
วิศวะ
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิเอามาดิ เอามาดิเฮ้ยโชว์โชว์ มาดิมาดิ ไม่ไม่ไม่
อุ๊ย วิศวะค่า G เท่าไร เท่ากับเท่าไรครับ แรงโน้มถ่วง
วิศวะค่าเท่าไหร่เนี่ยเขาถามเนี่ย
สำหรับบนพื้นผิวโลก
เออ
เก้าจุดเท่าไรครับ
โเท่าไหร่อ่ะค่าเทอมเท่าไหร่หรอ
สี่หมื่นกว่าบาท
เรียนเรียนสายอะไรเนี่ยนายน่ะ นายเรียนสายอะไรอ่ะ เอาคิดไม่ออกอีก อ๋อเนี่ยเหรอหน้าพวกมึงโอ้โหมีเพื่อนด้วยกูเย็ดขี้กูเหลือจะเชื่อว่ะเฮ้ยมึงมาเหยียดคนมึงมาเหยียดคนจนห้องมึงอย่างกับรังหนูมึงบ้าปะเนี่ย เว้ยมึงเก็บบ้างนะขยะในห้องมึงอ่ะ เว้ยตัดผมทรงเหี้ยเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยโทรศัพท์มึงเครื่องไหนโทรศัพท์มึงเครื่องไหน อ่ะโทรศัพท์มึงเครื่องไหนเอามึงตอบกูดิอ่ะโทรศัพท์มึงเครื่องไหน โอ้ยมึงใช้ Android เออโทรศัพท์มึงเครื่องไหนมึงยังไม่ตอบกูเลย ไอ้เฮ้ยกูได้คลิปฟรีละไอ้น้องไอ้หัวไข่แบบมึงอ่ะไอ้หัวไข่แบบมึงอ่ะกูได้กูได้คลิปฟรีละไอ้น้องเอ้ย
กู ไม่ กูเปิดไมค์เครื่อง ไม่กูเอามึง
ไม่ไม่ต้องเถแล้วน้องเอ้ยไหนโทรศัพท์มึงเครื่องไหน
ไหน ขวาสุด
ขวาสุดขวามึงหรือขวากู
เครื่องขาว เครื่องขาว
เครื่องขาว
ไหนของมึงอะ
มามา
ไหนแชร์แชร์แชร์นะแชร์นะ
เออ ไหนวะ
แชร์นะ
หาไม่เจอ มามามา ไหนวะ โหลติ๋มได้ยินเปล่ามึงอ่ะ เนี่ยเห็นแชร์จอกูเปล่ามึงเห็นเปล่า กูไม่ได้ใช้ iPhone สิบห้าหรอกกูยอมรับแต่กูไม่ได้ Android เหมือนมึง ไอเออมึงยังไม่ยอมรับเลยมึงเข้ามาแชร์จอดิถ้าเป็นโทรศัพท์มึงจริงอ่ะ มึงแชร์ดิ มึงกล้าแชร์หรือเปล่า มึงกล้าแชร์เปล่าไอเออ คุยมึงมันขายขำเว้ย เข้าใจอะมึงมันขายขำ
มันไม่ได้ยินเสียงเธอในดิสอะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
มันเป็นเหี้ยเนี่ย ไม่ได้มันพูดอะไรปะ
พูด
พูดว่า
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มพูดอะไรไอ้หนุ่ม เธอค่าดิสใหม่
เข้าดิสใหม่เหรอ
อืม พูดดิ
โหลได้ยินเสียงกูปะเอ้าไม่ไม่ได้ยินวะ
ไม่ได้ยินถ้าจะ Task Manager
ไหนอะอันไหนวะ
Task Manager ดิสออกเธอคลิกขวาตรงตรงแท็บข้างล่างกด Task Manager กดคลิกขวาที่ดิสแล้วก็ End Tag ออก
อ๋อลืมเลย
<laughs> ไม่ได้ดิสใหญ่เลย
แป๊บนึง เธอพูดไปรอแป๊บนึง
ไม่พูด
Task Manager ตรงไหนวะแป๊บนึง ขอโทษที่ติด ต่อไป ทำไมไม่ได้ยินว่ามันเป็นไรอ่ะ
กด Task Manager ออกยัง
Task Manager เขาก็ออกอะนะ
ไม่ก็ เข้าดิสใน Google Chrome มาเลย ให้ไวเลยให้ไวเลย มันจะนี่ละมันโวยละ
เดี๋ยวนะ แสดงอะไรนะแป๊บนึง
มาถามเลยว่าเธอไปไหนอะ น้ำตาไหลแล้วมั้ง
มันรั่วป่ะเนี่ยแป๊บนึง มัน Task Manager เขาก็เอาออกอะนะ
ผมไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับเขา
โหกูไม่ได้ยินกูเข้าโทรศัพท์แล้วมันไม่ได้ยิน
รับกลางอ่ะ
เฉย รั่วแล้วมึงอะ มึงดูก็รู้แล้วมั้งโอ้
ไม่ มัน มันมันเล่นในโซนแหละมันเรียกว่าเกอะไรวะเรียกในอะไรวะยี่สิบยี่สิบอ่ะ มันตีผมไม่แตกมันร้อง
โซนเฉยไอ้ยี่มึงบ้าเปล่า story mode นุ่น
กูจะ กูไม่รู้กูไม่ค่อยเล่นเวม กูมึงกลับมา
หวยแค่ภาษาอังกฤษยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ย โน้ตบุ๊กมึงยังอ่านไม่ได้เลย มึงมันขายขำว่ะ
กูขอขายสบู่ด้วย
ไอ้ทุเรศเอ้ย ทุเรศอะไรอ่ะ อ๋อ กูรู้ละแป๊บนึง เธอ เธอ เธอ
ว่า
เขาน่าจะต้องวางกับเธอก่อนแล้วก็เข้าไป
<laughs> จะทำไปเพื่ออะไร
เขาน่าจะมันเหลือวิธีเดียวอะไม่รู้ว่าไมค์มันซ้อนกันเปล่า
ทำไปเพื่ออะไร
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเออเดี๋ยวเขาเข้าไอจีอย่างนั้นแหละไอจีในคอม
จะทำไปเพื่ออะไร
ไม่สู้เขา เขาอยากรู้มันจะแถไปถึงไหน
ไม่ได้แชร์มันปั่นเธอดูก็ ดู
เออน่ะ โหลได้ยินกูเปล่ามึงอ่ะไอติ๋ม
ฮัลโหลได้พวก
มากูได้ยินไล่สัตว์
เปิดเปิดเปิด
ดูเดมึงดูแดเนี่ยกูแชร์อยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
นี่เล่นอยู่มึงรีบไปไหนวะไอ้หนุ่ม
ขวยเอ้ยไม่มีอะไรดีเลยมึงอ่ะเออมาด่ากูแอนดรอย
แล้วกูด่ามึงอีสานด้วย
เรื่องมึงดิกูไม่ได้แคร์ จบจากนี้กูก็แฉมึงแล้วจบจากนี้กูก็แฉมึงแล้วไอ้น้อง
แฉไปมึงแฉไปมึงจะแฉอะไรกูได้มึงจะเข้าถึง
เออนะเออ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  เออกูกูแฉอะไรมึงไม่ได้หรอก
ไม่กูอยากรู้จริงๆอ่ะ
แล้วแม่คือดูจอยังกูจะได้กูจะได้เอาคอมเข้า
อ่ะดูแล้วดูแล้ว
Android Android ไหม
โอ้ยไม่ได้ครับแต่อีสานไหมเอาตรง
โอ้ยขวายไอ้หน้าแตก <laughs> ไอ้หน้าแตกเอ้ย ไอ้ไอ้หน้าแตกมึงมันหน้าแตกว่ะไอ้น้องมึงมันหน้าแตกเว้ยมึงหน้าแตกไงมึงมันหน้าแตกเว้ย มึงไม่มีอะไรเลยไอ้หน้าแตกมึงมันหน้าแตกว่ะไอ้เฮ้ยด่ากู
ไม่กูอยากรู้
Android สุดท้ายกูหน้าแตก
ผมหมายแก้ได้กูอยากไอ้เหี้ย
ว้าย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 หน้าแตกว่ะไอ้เหี้ยไอ้ไข่ขำกูไข่ขำว่ะ
พวกแม่ง ทำไมมึงไม่เป็นกรรมการไว้พวกที่ตัวก็เลยตอบยังเป็นอะไรถามที่แต่จริง
ไข่ขำคุย แค่นี้แค่นี้เหยียดเขาไปทั่วคุยห้องอย่างกำลังหนูคุย
มันไม่เป็นกรรมการเออ เนี่ยตอนนี้เหี้ยเขาขนาดเป็นผู้
มึงนึกว่ากบเล่นคอมทรงผมทรงกะลาครอบมึงอะมึงไปกะตีเลยไป
ไม่ได้ไอ้ควายเองเนี่ยกูถามแต่ไม่ก็เป็น
มาครับเราจะมาแฉ